ยินดีต้อนรับสู่ราเมงจิ๋วมหัศจรรย์ ที่นี่พวกเราคนจิ๋วทำราเมงด้วยใจและเติมความอบอุ่นลงไปในทุกชาม
ว้าว ร้านราเมงจิ๋วแบบนี้มีจริงเหรอเนี่ย
แน่นอน ลองชิมดูสิครับแล้วคุณจะตกหลุมรักราเมงของเรา อุ๊ย ระวังนะเจ้าโบโบ สูตรนี้สืบทอดมาหลายรุ่นแล้วนะดูแลมันให้ดีล่ะ ผมจะทำราเมงที่อร่อยที่สุดให้ได้เลยครับ คืนนี้ฝนตกหนักคงไม่มีลูกค้ามาหรอก
ขอราเมงชามหนึ่งได้ไหมคะ
แน่นอนเชิญนั่งได้เลยครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ราเมงของเราอบอุ่นใจใช่ไหมล่ะ โธ่ต้องซ่อมร้านก่อนลูกค้าจะมา
พวกเรามาช่วยกันเถอะ
ขอบคุณมากเลยครับ ตั้งแต่วันนี้ร้านราเมงจิ๋วของเราจะอบอุ่นกว่าเดิม ราเมงไม่ได้เป็นแค่ของกิน แต่มันทำให้หัวใจอบอุ่นได้ ผมจะทำราเมงที่ดีที่สุดเพื่อทุกคน